เดี๋ยวไปต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ทน ขออภัยค่ะ จังหวัดสุรินทร์ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลย ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมวางพานพุ่มดอกไม้สดอ่านคำถวายราชสดุดีราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณ อันประเสริฐและสร้างคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินไทยนานับประการค่ะ โดยมีข้าราชการศาลทหารตำรวจภาคเอกชนและพระพุทธศาสนิกชนชาวสุรินทร์เข้าร่วมในพิธีค่ะ
ในการนี้นะคะนายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยต่อจากนั้นได้เข้าสู่พิธีสวดพระพุทธมนต์โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการถวายเครื่องไทยธรรมถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ประธานในพิธีกรวดน้ำก่อนรวมกันทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลยที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณผู้ทรงสร้างคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินไทยจนหาที่สุดมิได้ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์วางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะและจุดเครื่องทองน้อยหน้าโต๊ะหมู่บูชาหน้าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลยพร้อมกล่าวคำถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลยค่ะ